ไม่ work ไม่ work ที่ยังให้พูดให้พี่
ไฟมันหลับบ่อยใช่ไหมครับ
อืม อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
ด่าน ด่านเก็บเงินนะสิ
ด่านกันเหรอ นี่ไอ้ทางด่วนเหรอเนี่ย
ทางด่วน
ครับ
นี่เป็นทางด่วนนะเนี่ย
โอ้
อันนี้ทางหลุ่นยางกุ้งกับมันตลี
เป็นทางด่วน
ตอนนี้ทางด่วน
นะคะตอนนี้เราก็ เข้า สู่เมืองมัณฑะเลย์แล้วนะคะ ตัวเมืองมัณฑะเลย์แล้วค่ะ นะคะก็ชมบรรยากาศสองข้างทาง รถลาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่สร้างขึ้นใหม่นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย โดนไฟไหม้ สิบสอง ชั่วโมง ก็เสียหายไปเยอะ ดังนั้นเมืองนี้ก็จะกลายเป็นเมืองใหม่ โดยการสร้างขึ้นมาใหม่ก็จะเห็นมีตึก เยอะ จะไม่เหมือนกับเมืองย่างกุ้งที่ยังเป็นเมืองเก่าอยู่ ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เรา จะมุ่งหน้าไปที่โรงแรมนะคะ เพื่อไปเช็คอินโรงแรมกันก่อน นะคะคนพม่าส่วนมากก็ ยัง อนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าดั้งเดิมคือเขาจะ การแต่งตัวเขาก็คือผู้ชายก็คือใส่สโลงนะ ที่เราเห็นบนสองแถวเมื่อตะกี้ค่ะนะอ่ะคราวนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันไกด์ก็ไปจัดการเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วก็อ่ะเดินขึ้นห้องนะคะ อ่าโรงแรมนี้อยู่ใกล้พระราชวังมัณฑะเลย์ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะ เราได้ห้องสามหนึ่งเก้านะคะเราจะพักที่นี่กันสองคืนเลย ไม่ต้องย้ายไปไหนอ่าไปเดี๋ยวเข้าไปดูในห้องกันค่ะ นะคะก็จะมีห้องน้ำก็คล้ายๆบ้านเรานะคล้ายโรงแรมบ้านเรา ก็เป็นโรงแรมระดับสามดาวนะคะราคาก็ ถือว่าแพงไหมก็น่าจะแพงนิดหน่อยเพราะว่า อยู่ใกล้ พระราชวังนะคะเขาเรียกว่าอันไหนที่อยู่ใกล้พระราชวังอยู่ใจกลางเมืองก็ราคาก็จะสูงนิดนึงนะคะ เรามาสามคนแล้วก็เนี่ยค่ะนอนห้อง มีเตียงเดี่ยวแล้วก็เตียงคู่ นะคะ นอนกันสามคนสบายๆนะคะ เดี๋ยวเราเอาเสื้อผ้ามาเก็บกันแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ จะลงไป เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว จุดแรกกันนะคะวันนี้น่าจะเที่ยวแค่ หนึ่งหนึ่งถึงสามที่ประมาณนั้นเพราะว่าตอนนี้ก็ บ่าย สามโมงกว่าจะสี่โมงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว กันนิดหน่อยวันนี้พรุ่งนี้ค่อยเที่ยวกันให้เต็มที่ ออกจากโรงแรมมาแล้วก็มุ่งหน้านะคะ มุ่งหน้าตรงมารถทางนี้รถประเทศพม่าเขา วิ่งเลนขวานะคะเขาวิ่งเลนขวาไม่ได้วิ่งซ้ายเหมือนบ้านเรา แต่ว่าพวงมาลัยรถเขามีได้ทั้งซ้ายและขวานะ แต่ว่ารถต้องวิ่งเลนขวาเท่านั้น นะคะ เนี่ยค่ะด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะคะตรงนั้นอ่ะ มันจะเป็นเขตพระราชวังละพระราชวังเก่า นะ นะคะพอออกมาด้านซ้ายมือค่ะด้านซ้ายมือเป็นพระราชวังเก่าแต่ว่าเป็นพระราชวังจำลองนะเพราะว่าของจริงจริงๆอ่ะ อังกฤษเขาเผาเขาทิ้งไปแล้วแต่เขามีภาพถ่ายเก็บไว้ ชาวพม่า กษัตริย์พม่าก็เลยก็สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะสร้างแบบจำลองให้เหมือนแบบเดิมเป๊ะ สร้างมานานแล้วเหมือนกันก็สองร้อยกว่าปีแล้วเหมือนกันนะคะตอนนี้ไม่มีคนอยู่นะเป็นพระราชวังเก่านะคะ ด้านซ้ายมือค่ะทั้งหมดอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่าเราอยู่อีกเลนหนึ่งฝั่งทางขวา นะคะ รถก็ไม่ค่อยมีนะ อาจจะยังไม่เลิกงานด้วยก็ได้ประมาณนั้นเนี่ยค่ะ ไม่มีรถไม่มีอะไรแล้วก็ โชเฟอร์ก็พาเราขับไปเรื่อยๆค่ะ ก็ชม พระราชวังนี้มีขนาดใหญ่มากนะ เป็นสี่เหลี่ยม ผืน สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ สี่ด้าน ด้านละ สามไมล์หรือประมาณ สามกิโล รวมแล้วก็ทั้งหมดราชวังนี้ก็คือ สิบสอง กิโล นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มุ่งหน้า ไปเรื่อยๆค่ะ บ้านเมืองเขาก็สะอาดนะ ไม่สกปรก ก่อนที่เราจะมาแต่ก่อนก็ไม่อยากจะไปเที่ยวพม่า เพราะว่าคิดว่าพม่ามันน่าจะสกปรก แต่พอมาถึงจริงๆแล้วไม่ใช่ เขาก็เจริญอะแล้วความสะอาดนะ ความสะอาดสะอ้านเขาก็มี มีให้เห็นเนี่ยค่ะ นะ ป้อมตำรวจก็เหมือนบ้านเราเลยนะ เนี่ย ก็ตรงไป ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือนู่นนะคะ ก็จะเป็น พระราชวัง ยาวไปค่ะ ยาวไป ไกลมากแหละ ไกลเลย ใหญ่มากค่ะ ก็ชม วิวไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว กัน วันนี้ดูซิว่าจุดแรกที่ ไกด์จะพาเราไปเที่ยว จะไปที่ไหน ไกด์เป็นคนพม่านะคะ แต่ว่าพูดไทยได้ เราก็มาแบบ กรุ๊ปสามคน ก็เที่ยวแบบสบายๆ ก็ จ้างไกด์เหมารถเที่ยวกัน อยากไปไหนก็ไป เที่ยวตามหน้างานเป็นหลัก เห็นตรงไหนอยากไปเที่ยวตรงไหนก็ให้ไกด์กับรถเขาพาไป มาเที่ยวพม่าก็จำเป็นต้องมีไกด์นะ เพราะว่า บ้านเมืองเขายังไม่ค่อยสงบนะคะ ถ้ามาเที่ยวเองอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ นู่นค่ะ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าจะเห็นเจดีย์อยู่ มีเจดีย์นะ ภูเขาลูกนั้นนะคะ ก็คือ ภูเขามัณฑะเลย์นะคะ แต่เรายังไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ก่อน เขาเลี้ยวขวาออกมาแล้ว เลี้ยวขวามาแล้วนะคะ ไม่ ไม่แน่ใจว่าจุดแรกจะไปที่ไหน น่าจะเป็น วัด ไม้สักทอง เห็นไกด์บอกว่าเป็นวัดที่ทำจากไม้สักทองทั้งหลัง แล้วก็ เป็นวัดดั้งเดิมที่ไม่ได้โดนเผาทิ้งพร้อมพระราชวังนะคะ ดังนั้นก็คือวัด วิหารไม้สักทอง อันเนี้ยที่เรากำลังจะไปดูเนี่ยค่ะ จะเป็นดั้งเดิมตั้งแต่รุ่น สองร้อย ปีที่แล้ว โชคดีที่ไม่โดนเผาไป ที่พม่าก็จะมีวัดเยอะมากนะ ไปไหนไหนถ้าเราเห็นเป็นเจดีย์ที่ไหนมีเจดีย์ที่ที่นั่นก็คือเป็นวัดนะคะ นะคะเลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะ เลี้ยวเข้ามาแล้วล่ะ ด้าน ด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็น นะคะ จะเป็น วิหาร ไม้สักทอง จริงๆวัดอ่าอ่า เขาเรียกอะไรนะ วิหารไม้สักทองอยู่ในวัดชเวนันดอร์นะคะ เขาชื่อวัดอยู่ในวัดชเวนันดอร์ แต่ว่าวัดชเวนันดอร์คนอาจจะไม่ค่อยเรียก <laughs> คนก็จะเรียกวัดเนี่ย เรียก อันนี้มากกว่าวัดไม้สักทองนะคะ ก็คือจุดเด่น เอกลักษณ์เด่นเขาจะอยู่ตรง วิหารไม้สักทองตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีค่าเข้าชมนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกัน คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน จัตนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน จัต หนึ่งหมื่นห้าพัน จัต จะเข้าชมได้สี่สถานที่ แต่เราจ่ายที่นี่ที่เดียวนะคะ พอเราไปที่ไหนเขาก็จะสแตมป์ให้ ก็คือสามารถ เข้าชมได้สี่ที่ เดี๋ยววันนี้เราก็จ่ายที่นี่ไปนะคะ คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน จัต ตอนนี้ หนึ่งหมื่น จัตก็เท่ากับ เท่าไหร่อ่ะ หมื่นจัตเท่ากับ สิบสอง ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ร้อยยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ แต่ว่าเงียบมาก ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย นะคะ เราไปที่ไหนๆเนี่ย เราเดินผ่าน ผ่านมา นั่งรถมา คน ค่อนข้างจะเงียบ ไม่ค่อยมีคนนะคะ นะคะ เรามา ถึงตรงวิหารไม้สักทองแล้วนะคะ นะคะ ไกด์เขาก็ จะ บอกให้เราฟังว่า ใต้ฐานนะคะ ใต้วิหารเนี่ย เสาทำจากไม้สักทองทั้งต้นนะคะ เป็นเสาแบบกลมๆเลย มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบต้น ส่วนผนังอะไรพวกนี้ค่ะ เขาก็จะทำเป็นไม้สักทองแกะสลัก ละเอียดละเมียดละไมสวยงามนะคะ เป็นงานศิลปหัตถกรรมที่สวยมากๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยใต้ใต้ฐานเนี่ยค่ะ เป็นไม้สักทองทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบต้น แต่ละต้นแต่ละเสาก็คือหนึ่งต้นหนึ่งต้นนะคะ นะคะก็ก็พยายามบูรณะซ่อมแซมปูโบกปูนไว้เพื่อไม่ให้ให้ปลวกให้มอดมันกัดกินนะคะ แล้วก็จะมีการแกะแผ่นไม้เป็นรูป สัตว์ต่างๆมาติดกับเสาอีกทีประดับประดาสวยงามนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีทองนะคะ สีทองหลังคาสูงสูงขึ้นไปมากเลย หลังคาสูงดูโล่งอะค่ะ ดูโล่ง หลังคาสีทองนะคะ เนี่ยก็จะมี เก็บตู้พระไตรปิฎก เพราะตอนนี้ไม่ ไม่มีใครพักอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ก็จะมีตู้พระไตรปิฎกของเก่า เขาจะเก็บไว้ข้างในนี้ สีจะไม่สวยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ เพราะว่าเขาบูรณะซ่อมแซมก็จริง แต่เขาจะไม่ทาสีใหม่แล้วนะ ก็คือคงสภาพอย่างนี้ไปไปเรื่อยๆ นะคะ สีเขาก็จะซีดไปไปบ้างแล้ว ไปไปเยอะเลยแหละ นะคะ นะคะ กระดานก็จะเป็นไม้สักแผ่นใหญ่ๆหนาๆเลย ด้านบนฝ้าเขาก็จะใช้ไม้สักทองแกะสลักแล้วก็ทำเป็นฝ้าอีกทีหนึ่งนะคะ สีทองดูสวยงาม นะคะ นี่ก็คือสภาพในวัด ในวิหารไม้สักทองที่เมืองมัณฑะเลย์ ประเทศพม่า นะคะนะคะ คลิปนี้แล้วก็ น่าจะจบเท่านี้นะคะ